ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ คุณนกก็หายไป หลายวันเนาะหลังจากที่กลับมาจากการท่องเที่ยวนะคะคุณนกได้ไปท่องเที่ยวที่เมืองเมืองหนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ3วันนะคะเดินทางตั้งแต่วันพฤหัสนะคะแล้วก็ กลับ ถึง ซันวิเกนก็คือเย็นวันอาทิตย์นะคะคุณนกใช้เวลาท่องเที่ยวก็ประมาณ3วันนะคะ ก็ไปที่เมือง Öregrund นะคะ เมืองที่ติดกับชายทะเลนะคะ ติดกับชายทะเล มันเป็นวันหยุดพักผ่อนของคุณนกเป็นวัน midsommar นะคะ คุณนกก็ ใช้เวลา ท่องเที่ยว แต่โปรแกรมนี้นะคะคุณนกตั้งใจจะไปเที่ยวที่ประเทศ นอร์เวย์มากกว่านะคะแต่ว่า สภาพอากาศของประเทศนอร์เวย์นะคะคุณนกเช็ค สภาพอากาศตลอด เวลานะคะแต่ไม่สามารถที่จะไปท่องเที่ยวที่ประเทศนอร์เวย์ได้นะคะเพราะว่า สภาพอากาศของประเทศนอร์เวย์มีฝนตกตลอดนะคะ ถ้าฝนตกตลอดนี่การไปท่องเที่ยวนี่มันก็จะ เป็นอุปสรรคนะคะเพราะว่าประเทศนอร์เวย์นะคะคุณนกก็ได้พูดหลายคลิปแล้วนะคะว่าประเทศนอร์เวย์นั้นเป็น ประเทศที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขานะคะ เป็นภูเขาสูงนะคะแล้วก็ เส้นทางมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ เส้นทางมันก็จะคดเคี้ยว ถ้าเกิด ฝนตกนะคะมันก็เป็นการที่จะ เสี่ยงนะคะแล้วก็ เป็นการที่มันไม่สนุกนะคะเราไม่สามารถที่จะถ่ายทำคลิปวิดีโอต่างๆได้นะคะเพราะฝนตกเราจะต้องอยู่ในรถและอยู่ในที่พักตลอดเวลานะคะมันก็ไม่สนุกต่อการทำคลิปวิดีโอไม่สามารถที่จะ ออกไปเดิน ออกไป ท่องเที่ยวออกไปนอกตัวรถได้นะคะนั่นก็คือฝนมันตกนะคะมันก็เปียกมันไม่สภาพอากาศมันไม่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวคุณนกก็เลย เปลี่ยนโปรแกรมนะคะไปท่องเที่ยวที่ Öregrund นะคะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะคะเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่นะคะแต่ว่ามีผู้คนอาศัยมากมายนะคะเป็นเมืองที่ติดกับทะเลนะคะมีชายหาดมีทะเลนะคะ ยาวเลยนะคะมีชายหาดที่เราสามารถที่จะไป เลือกที่จะไป ริมชายทะเลตรงไหนก็ได้นะคะ เมือง Öregrund นะคะเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มีประชากร ก็อาศัยอยู่ก็จำนวนมากนะคะแต่ว่าที่พักของคุณนกนะคะคุณนกนี่ไม่ได้พักอยู่ที่เมือง Öregrund นะคะ แต่มันอยู่ในเขตเมือง Öregrund คุณนกต้องไปพักอยู่ที่แคมปิ้ง Gräsö นะคะ Gräsö นี่มันค่อนข้างที่จะพูดภาษาสวีเดนยากหน่อยเนาะ Gräsö นี่มันจะต้องข้ามฝั่งนะคะข้ามฝั่งจาก Öregrund นะ Öregrund นะคะไปสู่ Gräsö Gräsö เป็นเกาะเกาะหนึ่งแต่เป็นเกาะที่ใหญ่มากเลยนะคะคุณนกก็ไปตั้งแคมปิ้งที่นั่นนะคะโอ้เป็นแคมปิ้งที่ใหญ่มากๆเลยนะคะคุณนกก็ไปตั้งแคมปิ้งนอนที่นั่นนะคะ ก็แคมปิ้งก็มี ที่ทำอาหารนะคะมี โรงอาหารมี โรงอาหารมีห้องครัวมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำ คือสมบูรณ์แบบนะ perfect นะคะแล้วก็ มีผู้คนที่อาศัย บ้านนะคะบ้านที่เป็นกล่องนะคะ แล้วเป็นจุดแคมปิ้งนี่มันจะมีคนที่พักอาศัยแบบถาวร มีรถนะคะมี husvagn ก็มีรถบ้านแล้วก็ มี husvagn ก็คือบ้านกล่องนะคะก็จะพัก อาศัยอยู่แบบ ตลอดเลยนะครับแบบ เขาเรียกไงพักอาศัยแบบตลอดชีพเลยนะคะเพราะว่า ผู้คนของประเทศ Sweden นะคะเขาก็ ชอบนะคะชอบพักอยู่ตามแคมปิ้งนะคะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะถูกนะคะแล้วมันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องครัว ห้องซักรีดมันพร้อมเสร็จนะคะแล้วก็ การที่ไปพักอาศัยอยู่ในเขตชุมชนของแคมปิ้งนะคะมัน ค่าใช้จ่ายมันถูกมากเลยนะคะถ้าเรามาอาศัยอยู่บ้านซื้อบ้านพักเป็นส่วนตัวมี lägenhet เป็นส่วนตัวนี่แล้วก็ ค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูงใช่ไหมคะแต่ว่า ถ้าอยู่ที่แคมปิ้งนะคะ ค่าใช้จ่ายมันจะถูกมากแล้วก็สามารถที่จะ เดินทาง สามารถที่จะอยู่แคมปิ้งนี้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกแล้วก็แถม มันมีอะไรคุณนกจะพูดยังไง มันสามารถที่จะ สิ่งอำนวยความสะดวกมันครบอะค่ะมันมีสถานที่ ออกกำลังกายมีสถานที่ให้เด็ก เล่น เขาเรียกอะไรอะ สวนสำหรับเด็กนะคะคุณนกก็จะใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถูกแล้ว เขาเรียกอะไรอะสวนสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่น ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือค่าใช้จ่ายถูกมากนะคะ รายปีนะคะ คุณนกก็ไปพักอาศัยอยู่ที่นั่นก็คือ ถ้าคุณนกจะ ข้าม ที่คุณนกพักมันเป็นเกาะนะคะเวลาคุณนกจะข้าม ฝั่งไปไหนไปท่องเที่ยวที่ไหนคุณนกจะต้องข้ามฝั่งนะคะข้ามฝั่งจากเกาะนะคะกับ Gräsö นะคะมาที่ Öregrund นะคะ ก็คุณนกก็จะถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะการข้ามฝั่งนะคะแล้วก็ข้ามฝั่งด้วยมันจะเรียกว่าเรือก็ไม่ใช่มันถ้าภาษาบ้านเราก็จะเรียกเป็นโป๊ะเนาะเป็นแพค่ะเป็นแพใหญ่มากๆเป็นแพเหล็กนะคะ คือ เวลาผู้คนจะข้ามฝั่งก็ขึ้นแพตัวนี้นะคะแล้วก็รถก็จะขับขึ้นไปบนแพเลยนะคะคุณนกได้ถ่ายคลิปให้ดูเลยนะคะ รถก็สามารถที่บรรจุรถได้ประมาณ 30 คันนะคะ แล้วก็ บรรจุผู้คนนะคุณนกก็ต้องนั่ง แพข้ามไปข้ามมานะคะ คือขับรถข้ามแล้วก็นั่ง ข้ามแล้วก็อยู่บนแพคุณนกก็อยู่ในรถข้ามฝั่งไปข้ามฝั่งมา แล้วก็การท่องเที่ยวนะครั้งนี้นะคะ คุณนกก็ได้ ล่องเรือสำราญนะคะ ไปประเทศฟินแลนด์ไปเกาะฟินแลนด์ด้วยนะคะ ก็นั่ง เรือสำราญ ระยะทางไปถึงเกาะประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วเรือก็จะจอดประมาณ 15 นาทีนะคะ ให้เราชมเกาะจะเดินลงไปก็ได้แต่คุณนกไม่ได้ลงนะคะ คุณนกก็ได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะก็4 วินาที เพราะว่าคุณนกไม่สามารถที่จะทำยาวได้มากกว่านั้น เพราะว่า โทรศัพท์นะคะไอ ที่คุณนกทำคลิปอยู่เขาจะบอกว่า ตอนนี้คุณนกสามารถที่จะทำคลิปได้4 นาทีนิดๆนะคะ คุณนกก็เลยต้องทำคลิปแค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันเต็มอะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ของคุณนกมันความจำมันไม่มากนะคะ คือการบรรจุนะคะบรรจุคลิปวิดีโอนี้มันจะไม่มาก พอดีคุณนกก็ ทำคลิปวิดีโอหลายคลิปใช่ไหมคะ มันก็แล้วก็คุณนกก็มาได้ อัปโหลด ลงใน ช่อง YouTube นะคะ คุณนกก็ ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็เก็บไว้ในเครื่องนะคะ เพราะว่าไม่ได้อัปโหลดลง ถ้าสามารถอัปโหลดลงได้นะคะ คุณนก ก็สามารถที่จะ ลบวิดีโอออกได้พออัปโหลดเสร็จแล้วคุณนกก็ลบวิดีโอแล้วสามารถที่จะ ทำคลิปวิดีโอได้ต่อตอนนี้คุณนกไม่สามารถที่จะอัปโหลดได้เพราะว่าคุณนก ไม่ได้เอา เครื่องคอมไปนะคะ มันก็เลยอัปโหลดไม่ได้ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็เก็บไว้มันก็เต็มอะค่ะ เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ ที่คุณนกใช้ถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้มัน บรรจุ มัน การบรรจุมันไม่มากนะคะ คุณนกกำลังคิดที่จะเปลี่ยนอยู่นะคะ จะเอาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ที่สามารถที่บรรจุคลิปวิดีโอได้มากๆนะคะ ก็เป็นประสบการณ์เนาะก็เลย ก็พูดต่อเขาก็จอดให้15 นาทีคุณนก ก็ไม่ได้ลงไปนะคะ แล้วตลอดระยะเวลาก็อยู่ในเรือสำราญก็ มีผู้คนมากมายเลยนะวันนั้นโอ้โหผู้คนนี่ หลายร้อยเลยนะคะ เรือนี่เขาบรรจุ คุณนกไม่สามารถที่จะบอกเป็นตัวเลขได้นะคะ ก็ส่วนมากที่อยู่บนเรือก็จะทานอาหารนะส่วนมากจะทานอาหารซื้อของกัน เพราะว่าบนเรือนะคะก็มี เขาจะเรียกอะไรซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะจำหน่ายสินค้าหลากหลายนะคะส่วนมาก ที่ ผู้คนที่ไปเที่ยวนะคะท่องเรือสำราญนี่เขาส่วนมากจะซื้อเป็นเครื่องดื่มมากกว่า เป็นพวก ของแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์เป็นพวกเหล้าบุหรี่แล้วก็เบียร์นะคะสำหรับคุณนกนี่คุณนกไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะก็ไปนั่งทานอาหารนะคะ แล้วก็ ดูผู้คนนะคะนั่ง <laughs> ทานอาหาร ก็ มัน พูดถึงว่ามันมีความสุขไหมนั่งอยู่บนเรือมันก็เป็นการ ท่องเที่ยวที่ผ่อนคลายนะคะ บนเรือมันก็ มีทั้งบาร์เนาะมีทั้งร้านอาหารแล้วแต่ว่า มีทั้งการละเล่น หยอดเหรียญการละเล่นมันเกี่ยวกับการเล่นเกมการพนันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณนกไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณนกก็จะนั่งถ่ายทำ คลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าคุณนกไม่สามารถที่จะ ถ่ายทำคลิปวิดีโอ แล้วก็อัปโหลดลงช่อง YouTube ได้เพราะมันเป็นพีวอดนะคะ เรือสำราญคุณนกต้องขอบอกเลยนะคะว่ามันเป็นพีวอดนะคะ คุณนกก็ แต่คุณนกก็ได้ทำนะก็4 นาทีคุณนกถ่ายทำด้านนอกนะคะถ่ายทำเกาะของฟินแลนด์นะคะ อยู่บนเรือใหญ่นะคะเรือสำราญแล้วก็ถ่ายบนเกาะเพียง4 นาทีคือเราจะไม่ถ่ายในตัวเรือนะคะเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ส่วนบุคคล ที่ประเทศ <laughs> แถบยุโรปานะคะมัน ลิขสิทธิ์นะคะอะไรก็ลิขสิทธิ์มันเป็นอุปสรรคมากมายมันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ อย่างเมืองไทยนี่เรา มันก็ ความเป็นลิขสิทธิ์ความเป็นเจ้าของความเป็นส่วนตัวนี่มันจะน้อยใช่ไหมคะมันมีบางสถานที่เท่านั้นเองนะคะคุณนกก็ เล่าสู่กันฟังเนาะว่าช่วงนี้คุณนกก็จะขาดหายไปนะคะส่วนคลิปที่นำ ลงนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะพลัง FC ของทงที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ตอนนี้คลิปที่คุณนก ลงก็จะเป็นคลิปการท่องเที่ยวนะคะและตอนนี้พรุ่งนี้คุณนกก็ต้องเดินทางไปท่องเที่ยวอีกแล้วค่ะคุณนกจะพาทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ไปท่องเที่ยว ตลาดนะคะมันจะเรียกยังไงอะ ภาษาไทยเนาะ มันเป็น ตอนกลางวันมันเป็นตลาดนัดใช่ไหมคะเป็นตลาดนัดเหมือนบ้านเราแต่ตอนคืนเนี่ยเขาจะจัดงาน มีการละเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นมีรายการชกมวยมี แล้วก็เขาก็จะมีนักร้องถ้าคุณนกจะไม่ติดนักร้องจากเมืองไทยอ่ะเป็นคณะเป็นวงมาเลยนะคะแต่ปีนี้คุณนกไม่รู้นะคะเพราะว่า คุณนกเคยไปท่องเที่ยว ที่คุณนกพูดถึงนี่คือคุณนกจะพา เพื่อนๆนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่ ไป เที่ยวนะคะที่เมืองซวงสวรรค์นะคะซวง มันใช้ภาษา ซูงต้องใช้คำว่าซูงเพราะว่ามันเป็นอูเนาะซูงสวรรค์นะคะ มันเป็นงานที่เขาจัดประจำขึ้นทุกปีนะคะ บางวันก็จะจัดเป็นตลาดนัดจะมีการจำหน่ายสินค้าหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะร้านอาหารเป็นร้านอาหารไทยหมดเลยนะคะแล้วก็ มันมีการละเล่นหลายอย่างมีการชกมวยด้วยนะคะ มีการชกมวยมีการละเล่นหลายอย่างคุณนกเคยไปครั้งหนึ่งเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วนะคะหลังจากนั้น คุณนกก็ไม่ได้ไปอีกเลยแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นครั้งที่2นะคะพรุ่งนี้นะคะคุณนกจะเดินทางนะคุณนกก็เดี๋ยวคุณนกจะไปถ่ายทำคลิปวิดีโอ ให้เพื่อนๆที่ติดตามคุณนกอยู่ได้รับชมกันนะคะว่า พรุ่งนี้นะคะ คุณนกไปถึงก็คงมืดเลยเนาะก็คงจะไปถ่ายทำช่วงตอนกลางคืนเนาะว่าเขามีงานแสดงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คุณนกจะได้ถ่ายทำคลิปอีกทีก็ คงจะเป็น วันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็เป็นช่วงเวลากลางวันนะคะคุณนกก็จะถ่ายทำ คลิปให้ดูนะคะว่าช่วงตอนกลางวันนะเขาจัดงานอะไรบ้าง แต่คุณนกไปถึงพรุ่งนี้นะคะคุณนกไปถึงก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะคะคุณนกก็จะทำคลิปว่า เขามีการละเล่นอะไรมีงานแสดงอะไรได้มีมวยไหมปกติที่คุณนกไปปีแรกนะคะแล้วมันก็ทิ้งท้ายมา 6-7 ปีเนาะปีแรกที่คุณนกไปเนี่ยก็มีการจัดมวยเนี่ยค่ะเขา จัดมวยเหมือนคนไทยนะคะมันเป็นงานไทยอะพูดง่ายๆก็แล้วกันเป็นงานไทยนะคะเพราะว่า ต้องยอมรับเลยนะคะว่าประเทศ Sweden นี่เขาไปท่องเที่ยวเมืองไทยนะคะเขาก็ไปเอา ตลาดนัดของคนไทยมาจัดที่นี่เหมือนกันคุณนกคิดว่า ตลาดนัดเริ่มนะคะคุณนกก็เขาดูแบบแผนจากเมืองไทยมานะคะ แล้วก็ มาจัดตลาดนัดที่นี่นะคะ ก็เลียนแบบของคนไทยมีมวยด้วยนะ <laughs> มีการชกมวยแล้วก็นำดนตรีของคนไทยมานะคะเป็นนักร้องจากเมืองไทยแต่ปีนี้คุณนกไม่ทราบนะคะว่าเขาเอาวงอะไรมานะคะแล้วก็มีอาหารไทยโอ้โหคุณนก มีอาหารไทยหลากหลายเป็นพวกขนมจีนเอ่ยข้าวขาหมูเอ่ยข้าวผัดกะเพราเอ่ย ข้าวมันไก่เอ่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะคุณนกจะถ่ายทำให้ดูนะคะคุณนกจะเก็บคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะ เนาะวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะติดตามคุณนกนะคะว่าคุณนกจะพาทุกท่านนะคะไปงานไทยวันพรุ่งนี้นะคะคุณนกจะออกเดินทางประมาณบ่าย 2นะคะ ก็จะมาทำงานครึ่งวันนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะปิด ปิดร้านนะคะ แล้วก็คุณนกก็ จะไป บ่าย 2ไปถึงนู่นก็ประมาณ5 โมง6 โมงเย็นนะคะเพราะว่าคุณนกได้ จองโรงแรมไว้แล้วนะคะ ก็จะไปถึงก็ เข้าที่พักก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะไปงานเริ่มงานกันงานเขาก็จะเริ่มเนาะคุณนกจะไปถ่ายทำแล้วช่วงตอนคืนว่าเขามีการละเล่นอะไรบ้างเนาะแสงสีจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ติดตามคุณนกนะคะ แล้วก็ตอนเช้าวันเสาร์ก่อนที่คุณนกจะเดินทางกลับนะคะ คุณนกก็จะไปถ่ายทำคลิปอีกนะคะว่า เขามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ก็ ติดตามคุณนกกันแล้วกันนะคะ มาดูตลาดนัดนะคะ แล้วก็มาดูการจัดงานนะคะ จัดงาน เทศกาลตอนคืนของประเทศ Sweden นะคะ ที่เขา จัดงานคนไทยว่ามันจะเหมือนคนไทยหรือเปล่านะคะ ว่าเหมือนประเทศเราที่เราจัดกันหรือเปล่า เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าประเทศ Sweden เขาจัดงานนั้น จะ ได้เหมือนคนไทยหรือเปล่านะคะ แล้วก็อาหารนะคะ ที่เขาทำนะคะ ว่าจะเหมือนอาหารไทยของเราหรือเปล่านะคะคุณนกจะโชว์เพื่อนๆเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ ติดตามคุณนกนะ ติดตาม ช่องของ Kanlayapha Madam นะคุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวงานไทยนะคะ งานไทยแต่ว่า คน ของประเทศ Sweden เขาจัดนะคะ ฝรั่ง Sweden เขาจัดนะคะ ก็เป็นเจ้าของงานนะคะ เราจะไปดูกันนะคะ ไปดูเลยว่าจะเหมือนคนไทยหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ติดตามคุณนกนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่มัน ไม่สละสลวยใช้คำพูดที่ผิดพลาดนะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันนะคะพรุ่งนี้นะคะ พบกันกับคุณนกนะคะ พบกับงานไทยนะคะ ขอบคุณค่ะ